ห้า ออ่างครับ ที่จะทำให้ท่านมีสุขภาพดีไปตลอดชีวิตครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง ห้า ออ่างครับ ที่จะทำให้ท่านมีสุขภาพดีไปตลอดชีวิตครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ
ขออนุญาตสรุปนะครับ ห้า อ ครับที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีไปตลอดชีวิตนั่นเองครับ อแรกนั่นก็คืออาหารครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานอาหารได้ดี สุขภาพท่านก็จะดีนั่นเองครับ You are what you eat นะครับ อาหารที่ดีคืออะไร อาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องแพง ไม่จำเป็นต้องหรู ไม่จำเป็นต้องไฮโซอะไรทั้งสิ้นน่ะ อาหารที่ดีก็คือมีองค์ประกอบที่ดีนะครับ องค์ประกอบที่ดีก็คือโปรตีนดี คาร์โบไฮเดรตดี ไขมันดี ปริมาณที่เหมาะสม และแร่ธาตุที่เหมาะสม โปรตีนดีคืออะไร ก็คือพวกปลา พวกถั่วนะครับ พวกไก่ไม่ติดมัน พวกหมูไม่ติดมัน เนื้อก็ได้นะฮะ ถ้าใครชอบทานไม่ว่ากัน แต่มันน้อยๆนะฮะ ไขมันนะฮะ เป็นไขมันชั้นดี น้ำมันมะกอกนะฮะ ถั่วต่างๆนะครับ ปลาทะเลลึกอย่างนี้โอเค ปลาแซลมอนแซลมอนได้ เป็นไขมันชั้นดียอดเยี่ยมนะครับ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตชั้นดีนะครับ คาร์โบไฮเดรตที่ไม่ค่อยผ่านการขัดสี เช่น พวกโฮลวีตนะครับ ขนมปังหรือข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อย่างนี้ดีต่อสุขภาพนั่นเองนะครับผม โอเคครับ มาต่อกันที่อที่สอง อากาศที่บริสุทธิ์นะครับ อากาศที่บริสุทธิ์มักจะอยู่ในที่โล่งกว้าง เมื่อท่านได้ออกไปอยู่ในที่โล่งกว้าง จิตใจท่านก็จะเบาสบาย เหมือนอยู่ในที่ที่แบบบรรยากาศดีๆ ให้สังเกตเวลาท่านออกไปที่โล่งกว้าง ไปสวนสาธารณะ ไปทะเล ไปภูเขา ท่านจะรู้สึกสบายใจ ได้ฟีลลิ่ง ได้กลิ่นของอากาศ ได้กลิ่นของดิน ได้กลิ่นของใบไม้ ได้กลิ่นของต้นหญ้านะครับ อากาศที่ดียังจะได้รับแสงแดดอ่อนๆที่ดีในตอนเช้าหรือตอนก่อนพลบค่ำนะครับ ห้าโมงเย็นพวกนี้แดดไม่แรงนัก จะได้วิตามินดีที่ดีพอสมควรนะครับ การได้วิตามินดีจะกระตุ้นทำให้เรื่องของแคลเซียมในการดูดซึมได้ดีขึ้น นำแคลเซียมไปใช้งานได้ดีขึ้น ทำให้กระดูกแข็งแรงนะครับ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงกระดูกไม่หักง่ายนั่นเองครับ มาต่อกันที่อที่สามนั่นเองครับ อที่สามก็คืออย่าอดนอนครับ อันนี้สำคัญมากๆครับ เรื่องของการนอนผมถือว่าถ้าให้พูดถึงสุขภาพเนี่ยเอามาเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะมันคือหนึ่งในสามของชีวิตท่านนะฮะ ท่านนอนวันหนึ่งแปดชั่วโมง ถ้าแปดชั่วโมงไม่ดีนะครับ ที่เหลืออีกสิบหกชั่วโมงหาดีได้ยากนะครับ เวลานอนที่เหมาะสมไม่มากไปไม่น้อยไป แนะนำ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง น้อยกว่า หก ชั่วโมงไม่ค่อยแนะนำ มากกว่า เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำ อะไรมากไปก็ไม่ดี อะไรน้อยไปก็ไม่ดีทั้งคู่นะครับ เวลานอนที่แนะนำ สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าครับ ถามว่าทำไม เพราะว่า สี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง โกรทฮอร์โมนหลั่ง โกรทฮอร์โมนจำเป็นมากๆ ทำให้อ่อนเยาว์ ทำให้เด็กเจริญเติบโต ทำให้ผู้ใหญ่ แข็งแรงสมองไม่เสื่อมร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับใครนอนได้น้อยนะครับได้น้อยกว่าหกชั่วโมงวันไหนก็ตามแนะนำให้งีบหลับ napping สัก ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีหลังเที่ยงไม่ควรเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับจะทำให้ร่างกาย refresh แล้วทุกอย่างดีขึ้นเองครับมาต่อกันที่อที่สี่บ้างนะครับอที่สี่ก็คือออกกำลังกายฟังแล้วมันก็เดิมๆเรื่องออกกำลังกายแต่จำเป็นจริงๆครับการออกกำลังกายที่เหมาะสมผมเน้นที่เหมาะสมมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีการออกกำลังกายที่เหมาะสมก็คืออะไรก็คือประมาณสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า วันคิดไม่ออกออกกำลังกายวันเว้นวันนะฮะนะฮะวันหนึ่งอย่างน้อยก็สามสิบนาทีนะครับก็จะดีต่อสุขภาพออกกำลังกายโดยการเดินก็ได้โดยการจ็อกกิ้งโดยการวิ่งก็ได้นะฮะเอาให้ร่างกายเราเหมาะสมกับอายุของเราให้หัวใจรู้สึกเต้นเหนื่อยๆหน่อยนะฮะให้พูดแล้วต้องหยุดพักหน่อยนะฮะเราก็ไม่ต้องไปถึงกับจับหัวใจอะไรมากมายอ่ะเรารู้สึกว่าเราพูดแล้วเหนื่อยนิดนึงอ่ะอย่างเงี้ยโอเค วันละสามสิบนาทีนะครับสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า วันแค่นี้นะฮะท่านก็ห่างไกลโรคหัวใจโรคความดันโลหิตโรคสมองโรคเส้นเลือดแตกโอ้เยอะแยะไปหมดนะคะดีจริงๆนะฮะโอเคครับมาต่อกันที่อที่ห้าบ้างครับนั่นก็คือออารมณ์ดีครับอารมณ์ดีเนี่ยบ่งบอกทั้งกายและใจ ถ้าท่านอารมณ์ดีนะครับ กายท่านก็จะดีใจท่านก็จะดีเมื่อใจเราดีกายเราจะดีเองนะครับถ้ากายท่านแข็งแรงมาหมดเลยแต่ว่า จิตใจเราหม่นหมองเนี่ยมันก็จะพานให้กายแย่ลงในที่สุดนั่นเองนะครับอารมณ์ดีเกิดจากอะไรได้บ้างอารมณ์ดีก็ต้องเกิดจากสี่อแรกทำได้ดีนะครับอาหารที่ดีอากาศที่บริสุทธิ์อย่าอดนอนและออกกำลังกายได้ดีท่านก็จะได้อที่ห้าอารมณ์ดีมาเองนะครับการดูหนังการฟังเพลงการดูเรื่องตลกไม่ไปเครียดกับ ข่าวสารต่างๆนะครับการมองการเมืองเนี่ยก็เบาๆบ้างอย่าไป toxic มากนะฮะแล้วก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับครอบครัวมือถือให้น้อยลงนะฮะดู Doctor Top เสร็จแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเพื่อนๆได้นะครับโอเคครับและนี่ก็คือห้าอที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีไปตลอดชีวิตครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ